สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแอบส่องกันหน่อยดีกว่าว่าหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานของคุณหรือว่าเจ้านายของคุณนะคะเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะเรามาดูกันเลยดีกว่านะสั้นๆสั้นๆหัวหน้างานเจ้านายเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะเขาคิดยังไงกับคุณกันนะคะเขาคิดว่าคุณน่ะเหมือนกำลังมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณก็เหมือนเป็นคนที่ทำงานหนักไม่เอาเบาไม่สู้แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่หัวหน้างานคุณคิดนะคือแม้ตัวคุณอาจจะคิดว่าคุณทำงานเต็มพละกำลังทำงานเต็มกำลังแล้วก็ตามแต่ว่าเขาคิดว่าคุณเหมือนกินแรงเขาคุณเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงทำงานไม่เต็มศักยภาพทำงานไม่เต็มเงินเดือนเขาจ่ายไปเขาอาจจะจ่ายเงินเดือนคุณ30,000อย่างเงี้ยแต่คุณทำให้เขาอยู่15,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะแล้วเขาก็ยังคิดว่าคุณอ่ะเหมือนเป็นคนที่ยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างยึดติดอยู่กับกรอบเดิมๆไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือเรียนรู้หรือรับโอกาสใหม่ๆที่บางทีเขาให้โอกาสหรือยื่นโอกาสให้คุณเพื่อขยับตำแหน่งหรือเพื่อที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆเหมือนคุณยังติดอยู่กับกรอบเดิมๆแบบเดิมๆที่คุณเคยทำมายังไงคือคุณก็ยังทำอย่างนั้นหรือแม้แต่บางคนนะคะเขาเรียกว่ายังไงยังติดอยู่กับการทำงานที่มันเป็น routine มากๆแบบต้องเป็น1 2 3 4 5แล้วก็ต้องเป็น daily ต้องเป็นแบบระเบียบอย่างเงี้ยค่ะเคยทำมายังไงก็คืออยากทำอย่างนั้นไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ใหม่แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะ อยากทำงานแบบสบายๆอ่ะอยากได้เงินเยอะอยากได้เงินมากแต่ว่าไม่ได้อยากได้งานเยอะเนาะอันนี้คือตัวคุณอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าคือมันเป็นทุกๆคนอันนี้บอกก่อนว่ามันเป็นทุกๆคนที่เราอยากทำงานสบายแล้วเราอยากได้ผลตอบแทนที่ดีที่มันแบบที่มันทำให้เราสุขสบายให้เราสบายใจแต่ว่าณตอนนี้นะคือบางทีโบว่าคุณกับหัวหน้างานหรือผู้ร่วมงานของคุณค่ะเราคุณทั้งสองคนนะคะมองกลับกันคุณไม่ได้มองในฝั่งของ เจ้านายหัวหน้างานหรือใครก็ตามอะค่ะเนาะคือคุณบางคนอะโบมองว่าหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานของคุณอะเขามองว่าคุณอาจจะอยากไปเริ่มต้นใหม่ไปหางานใหม่เลยด้วยซ้ำบางคนนะเพียงแต่ว่าคุณเหมือนยังไม่ได้พยายามมากพออ่ะเขาเรียกว่าไงนะคือคุณไม่ได้ลงมือทำมากพออย่างนั้นดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเพียงแต่ว่าคุณแค่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันก็สบายดีมันก็สบายถ้าไปที่ใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะมั่นคงจะดีขนาดนี้หรือเปล่าก็เลยจะสบายขนาดนี้หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานเขาคิดกับคุณนะคือมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณถ้าคุณได้เรียนรู้แล้วคุณได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้นะโบมองว่ามันจะทำให้คุณหลุดพ้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะได้งานที่ตรงใจคุณมากกว่านี้คุณอาจจะเพราะว่าตอนนี้ทัศนคติทางการงานของคุณค่ะทัศนคติต่องานปัจจุบันของคุณต้องใช้คำว่าทัศนคติต่องานปัจจุบันของคุณมันไม่ได้แบบเป็นทัศนคติเชิงบวกอะค่ะโบไม่แน่ใจว่าในคลิปในช่องเนี่ยของโบค่ะโบได้ทำเขาเรียกว่าไงทำคลิปไปน่าจะคลิปก่อนหน้านี้สักประมาณ2-3คลิป2-3คลิปอะที่จะพูดเกี่ยวกับทัศนคติที่มีต่องานนะคะน่าจะเป็น pick a card ที่ไพ่อยากเล่าเรื่องน่าจะเป็นกลุ่มที่2อะคุณอาจจะเป็นคนที่เลือกกลุ่มนั้นแล้วมาฟังอันนี้ต่อก็ได้คือเขาเรียกว่ายังไงอะคือคุณมีทัศนคติต่องานเดิมไม่ดีแต่คุณอยากได้งานที่มันดีเนาะแล้วอันนี้เป็นทัศนคติของคุณต่องานปัจจุบันที่คุณทำอยู่แต่คุณอยากได้งานใหม่เอาจริงๆนะถ้าคุณยังมีทัศนคติต่องานปัจจุบันที่เป็นเชิงบวกไม่ได้คุณจะไม่ได้งานใหม่ คือจริงๆแล้วทัศนคติไม่ใช่แค่ทัศนคติต่องานมันรวมถึงทัศนคติต่อทุกคนในองค์กรไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามนะคือคุณยังติดอีโก้อยู่คุณยังติดในตัวตนของตนเองอยู่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่เล่ามานะ นอกจากนี้คือเจ้านายของคุณหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเขามองว่าคุณมีความยึดติดบางสิ่งบางอย่างมีความยึดติดบางสิ่งบางอย่างมีความแบบไม่รับองค์ความรู้ใหม่ๆอะไม่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะไม่พร้อมที่จะกระทำอะอย่างที่โบบอกอะไปตอนแรกคือไพ่แห่งการเรียนรู้หรือว่าการรับความรู้อะไรอะมันไม่ส่งผลออกมาคือพอทีเนี้ยคุณไม่ได้พร้อมที่จะเติบโตไปกับองค์กรนะคะคุณก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมมันยากมากเลยนะคะที่คุณจะ เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนตรงนี้ได้อะค่ะคุณถึงจะพบความสุขอันสดใสคือถ้าคุณอยากได้งานใหม่หรือว่าถ้าคุณอยาก ได้งานที่มีเงินเดือนเยอะๆคุณต้องเริ่มเปลี่ยนจากความคิดและทัศนคติของตัวเองกับงานปัจจุบันก่อนแล้วก็จากงานปัจจุบันกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานนะคะมองอะไรในมุมกลับบ้างนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ตรงใจใครทุกคนนะคะแต่หวังว่าคลิปนี้น่าจะให้คุณได้คิดได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตัวคุณนะคะได้ก้าวไปต่อข้างหน้านะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ